สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ รถเปื้อนสีแบบนี้ก็เอาอยู่ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องสีกันนะครับผมแต่ไม่ใช่เรื่องการทำสีรถหรืออะไรนะครับ แต่เป็นสีที่ไม่พึงประสงค์นะครับ ที่อยู่ๆมาติดรถเราต่างหาก บางคนนะครับอาจจะเคยเจอประสบการณ์ชวนปวดหัวที่ว่า อยู่ๆข้างบ้านทาสีแล้วละอองสีปลิวมาติดรถ หรือเด็กซนเอาสีมาพ่นกำแพง แล้วพอดีรถเราก็ได้รับเผื่อแผ่ไปด้วย หรืออีก108,900ที่จำไม่ได้ว่ารถเรามีสีมาเพิ่มได้ยังไงนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือการพารถไปร้านขัดเคลือบสี แต่ถ้าคุณเป็นพวกชอบลองเองด้วยตัวเองนะครับ และเห็นว่าจุดที่โดนมันเล็กๆ อยากทำเองก็ไม่ว่าอะไร วันนี้นะครับ ผมเลยเอาวิธีจัดการสีที่ไม่พึงประสงค์มาฝากกันครับ อย่างแรกเลย ยาขัดสี Rubbing Compound นะครับ ที่มีขายอยู่ทั่วไป มีอยู่ 2 ประเภทนะครับ ก็คือยาขัดละเอียด และยาขัดหยาบ ในที่นี้นะครับ เราจะใช้ยาขัดหยาบ เพราะเนื้อครีมจะเหนียวกว่า และสามารถขจัดคราบออกได้ดีกว่า ถ้าใครมีเครื่องขัดด้วยนะครับ จะประหยัดแรงได้มากเลยทีเดียว ยาขัดนะครับมีหลายยี่ห้อ บางทีเราอาจไม่รู้ว่ากระป๋องไหนเป็นยาขัดหยาบ ก็ให้ถามพนักงานคนขายดีกว่านะครับ 2. น้ำยาทำความสะอาดเบรก แม้จะไม่ใช่ยาเฉพาะทางนะครับ แต่น้ำยาทำความสะอาดเบรกสามารถทำความสะอาดคราบสีได้ โดยจัดเป็นสารทำละลายคราบน้ำมันและจาระบี ซึ่งมีสีสเปรย์ก็จัดว่ามีคุณสมบัติใกล้เคียงกับน้ำมันเช่นเดียวกันครับ 3. อะซิโตน เป็นเคมีที่ใช้เป็นตัวทำละลายในอุตสาหกรรมเคมีนะครับ หรืออุตสาหกรรมยาที่พบเห็นง่ายๆ คือส่วนผสมในน้ำยาล้างเล็บ ซึ่งวิธีใช้นะครับก็แค่เอาผ้าสะอาดชุบอะซิโตนและเช็ดคราบสีไปเรื่อยๆ แต่อย่าแรงนะครับ และห้ามราดอะซิโตนลงไปบนสีโดยตรง เพราะจะกัดสีให้ด้านได้ ข้อควรระวังนะครับ สารอะซิโตนจัดเป็นสารเคมีอันตราย ที่ระเหยในอากาศและติดไฟได้ง่าย รวมทั้งถ้าโดนผิวหนังจะแสบแดง และไอระเหยก็สามารถทำอันตรายกับเนื้อเยื่ออ่อนและดวงตาได้ ควรระมัดระวังในการใช้นะครับ 4. น้ำมันเบนซิน หลายคนนะครับคงรู้ถึงคุณสมบัติการล้างคราบต่างๆของน้ำมันเบนซินมาบ้าง อย่างน้อยก็อาจเคยเห็นช่างตามอู่ต่างๆ ชอบเอาชิ้นส่วนอุปกรณ์มาล้างทำความสะอาดด้วยเบนซินกัน กับสีที่เปื้อนรถก็สามารถใช้ได้เช่นกันครับ แต่การใช้เบนซินนะครับก็ต้องระวังเรื่องไฟเหมือนกัน และการใช้เบนซินนั้นจะทำให้ชั้นแลกเกอร์ที่เคลือบสีรถเสียหายแน่นอน ซึ่งต้องยอมรับตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าคิดจะใช้เบนซินทำความสะอาดก็คิดให้ดีๆก่อนนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดสีออกแล้วนะครับ ถ้าพบว่าสีรถด้าน ก็สามารถช่วยได้โดยการใช้น้ำยาขัดสีรถแบบละเอียดมาขัด และลงแว็กเคลือบผิวแลกเกอร์ และตบท้ายด้วยน้ำยาขัดแบบผสมน้ำมาเช็ดรอยรอบคัน รถก็จะกลับมาเงางามเหมือนเดิมแล้วครับ อ้อมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทินเนอร์สามารถล้างสีที่เปื้อนออกได้จริง แต่ผลร้ายที่ตามมาจะหนักขึ้นนะครับ ก็คือสีรถจะพองบวมภายหลัง ซึ่งผู้ใช้ต้องชำนาญจริงๆนะครับ ถึงจะรอด แต่ผมว่านะครับ อย่าไปใช้เลย มันจะได้ไม่คุ้มเสียครับ ยังไงก็ลองดูกันนะครับเป็นยังไงกันบ้างผมเรื่องราวในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เรามาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ